หัวบ่นะฮันเด้อ ที่ตากงกงตะลำแท้
อ้ายสิเจอ
เอาเห็นน้องบ่น่ะ
เปิดผ้ามาเห็นน้องเจนี่ยิ้มแป้นแป้นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อบัดสุขุสุขคนเนาะ ให้เสียงไปก็จะแจจะแจมานี่
อะฮุนั่นแหละ
ฮะ
สบายดี
โอ้ยเสียงมีตู้เหียดนี่เองอันนี้ก็กับมั่วๆในบาทนี่ อุ้มบ่ลานนี่อุ้มไหวอยู่บ่ หืเบิ่งไม่ใช่มีตู้อุ้มน้องนี่
บ่
อ่ะสบายดีปะลูก
น้องอาปากปองอยู่ไหม
ส สบายดีปะลูกนี่ลูก
แม่ใส่ปลาลุง
โอเค
อาปากปองดู
เอาปังปังบ่แม่ลงก่อนบาดเอ้ย
โอ้ย
จะมาแต่ไสอันนี้ มาลูก
มาเฮือนป้า
นางคืออุ้ยกล้องแม่เป็นยังคือมัวแท้ บ่เห็นน้องน้องบิวอ่ะ
อืมอืม
ดูเห็นมันเยี่ยมด้านวันนี้ไม่อ้วนก็นั่งกดโปดอยู่ สบายดีเด้อ
หลังโม่แล้วนะเนาะนี่หลังโม่
ให้ไปตู้ว่าน้องนี่ น้องบิว หันหน้าพี่ทางนี้นะจังเจ๊
เฮ็ดหัวแล้วอุ้ย
หันหน้ามาทางนี้จังเจ๊
ปลาดู
เลยว่าจักป้วมเต้ไอ้ด่ามันจะใช้นะ
บาลุง
น้องมือตา
โดยไอ้ด่ามันจะใช้
มาที่เชิญป้า
ไปยังเงินปะแค่พอเลยค่ะ
ผัวบ่มา
คือไปก็พอเตียงออกมาคือป้าป้าพอเตียง
บ่ได้ไปนำจ้ะนะ
พอเตียงก็ให้เด้ว มาดูพอเตียงให้แล้วเมื่อคืนนี้จะนอนน้ำไฟคืนนี่
น้องปเตียง
เอ้ยเมื่อคืนนี้พอนอนน้ำพอเตียงได้คืนนี่
หัวอีกแน่หัวอีกแน่หัวอีกแน่
รีบๆเอาไม้ให้แม่อ้วนมาเลยนะลูก เอาไม้ให้น้ำมาให้แม่เลย
อ้าวเนี่ยนะ ตามน้องเลย อย่าหมุน
มาแล้ว
แต่ชอบแต่ชอบในมือเนี่ยเด้
เอ้ยถือหัวน้องได้ดอก
ขมอมน้อง
เอ้ ย
ใช้ไม่ตู้ไปยัง
เออนอนอยู่นะ
ฮะ
เอานอนอยู่นะ
มองเห็นไหม
นะ
ว้า ขอบใจ
เกี่ยงมาเล่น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 ขึ้นบ่นางบ
เก่งแท้
่ สาวโซเวียตน้อย โซเวียตน้อยโซเวียตน้อยอันนี้
เมื่อตาเลย
เอ้า
มีตู้มายังมาเฮือนบ่
มา
พอเตียงเอายังไปไม่ตู้หรอกาแฟบ่
เฮ้
กับหยัง
กับนุ่ม
ฮะ
นุ่ม
กับนม
โอ้
แต่หัวไม่ตู้มามาพี่กับมามาหอยพอเตียงไปแล้ว บอกกับปลารุงถ่าเด้อเด้อเดี๋ยวแม่มาโอ๊ย เดี๋ยวแม่มา
ไม่เป็นเนี่ย
เอากูหู แม่ไปของน้ำก่อน
หืม
เออ
ไม่เป็นเนี่ย
โอเค แม่ไปของน้ำก่อนเด้อ
ได้กับสองเงิน
ว่าขายเสื้อมาเลยว่า
สองเงินสองเงินมันไปยัง
โอ้ย
บ่นะ ตกที่เธอตกที่เธอเกี่ยงงามเลยเด้ บอก อืม เก่งงามเลยเด้นี่ เก่งงามเลยเด้ลูกสาวพ่อเตียงนี่ อืม อืม เก่งงามเลยเด้ เก่งงามเลย นะ น้ำดอกได้ต้นน้ำดอกได้ต้นหน่อยดอกได้ต้นหน่อยดอกได้ต้นน้อยอืม คนนู้นหลังโม คนนู้นหลังโม
พิงก็มาแบบนี้เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
แล้วถ้าผมนี่ขายหาพันจะชอบ เสร็จแล้วสิบสองพัน
พันบ่ได้อยู่คุณ
อืม
กับพันบ่ได้อยู่ใน
หกหกก่อน หกมันสิได้แบบ
หืม
มันสิได้บ่
บ้าจะเอาอะไร
เอาหาพัน
มันเป็นยัง
อันนี้มันเสร็จมันสิบสอง
แม่นี่ไม่ได้แหละอยู่ได้คุณในเบิ่เนาะ
สิบสองนี่นะ
สิบสอง
แม่ปีนะไปห้องเรื่องที่
เพลงกันมาเลย
ใบพันหนึ่งลายใบ
หกแสนเป็ด
กัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กันไป
เอาเอากับพ่อแม่พี่น้องอยู่บ่
อ๋ออยู่
พออยู่บ่
เอากับหลานน้อยแล้วนะเป็นเป็นเป็น
ลุงสุ เป็นไรเป็นยะยาวเศร้าอะไรเก่ง
ยุ่มนะ เบิดเท่านี้
ก็เป็นวงโป่งอยู่
เป็นเนาะ พอ
ไป พ่อถามไป
มันเหี่ยวลงมาได้เหี่ยวแต่มันเป็นนั่นซื้อ เอาข้อ ละปีนะ ที่หัวป้าหัวหนึ่ง
เอาเลยตอนแรกคือว่าป้าให้น้ามาเชียวเดี๋ยวหาป้าซื้อไก่มาอยู่ได้แล้ว ซื้อไก่บ้านมาแกงใช่ โอ้ ไข่ไผ่นี่
ไอ้อ้วน
เบิ่งอ่ะ
น้ำนายไก่ผูกพอดีนั่นแหละ นี่
มาเนี่ย
มันคือวางแท้
บุกแขนนี่นางก็ได้
No
ตุ่ม
no
แต่พอเวลา
no no
สองเดือนก่อน
เห็นแล้วอืม
จังสิมาเว้าแกนกันว่ะ
อืม
น้องพิงเอาพี่เอาพี่สบายดีป้าลุงเนี่ยลูกมาไว้
เอาไปไว้ลูกไว้ มาสบายดีเพื่อนพี่ไว้
ไว้ลูกอ่ะ
เฮ้ย
ไว้
เรียบปะลูก
มันเลยเอื้อยให้แต่ว่าไว้ ตกเลยตกเลย
สบายดีป้าลูก
แขกจับนะฮะ
ก็เบียดมาหลังไงเพิ่น
เรียมาเลยนะพิงพิง
สบายดีป้าลูก
อย่าแต่ตกเลยว่ะ
สบายดีป้าลูก
ห้องน้องเข้ามาได้พี่ลูก ห้องน้อง
เพียงมาทำไมพี่
ไม่เย็นพี่เหรอ เออเข้ามาเข้ามา
เออน่าเตียงมาให้น้องผิงได้ใช่ไหมให้นะ
เตียงมาเลยนะหน้าเตียงมาเลย หน้าเตียงเอ้ยให้พิงนี่เด้อ เฮ้ยมาพี่พี่ดูจ้าก่อน
ตาเตียงเอ้ยมาให้น้องพิงนี่ดู
ในโคลานนะยายก็อู้
นอนนะ
อู้หลาน
นอนน้อยนอนน้อย
มาพี่นะ อัดประตูเลยเด้อ
พ่อเตียงไปใส่เดนบ่ยุ่งบ่มาเนาะ
เอาพี่มาสุจ้าพี่หนุ่มมือแต่ยี่นอกกูเลย แต่บ่บ่ย่างมาเบิ่งกัน
ตู้วางเห็นเห็นยังบ่จ๊ะ
อ่ะ
สบายดีเด้อ
ตู้ตู้
บิวเห็นบ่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 แม่นะเบิ่งดูไปเบิ่งข้างกล้องดูเห็นบ่ลูก
สบายดีเพิ่นนะลูกสบายดีค่ะ
เห็นอยู่
จุบเนาะ เห็นบ่
ไปตู้ได้เห็นบ่
เห็น
เห็นหน้าจอแล้วดิ
ยันยันว่าไม่ตู้บ่เข้ากล้องนะ
เห็น
เห็น พี่มาสุจ้าวันนี้เอาพี่เอาสบายเลย
ยันว่าไม่ตู้บ้านป่าบ่เข้ากล้องเนาะ
สุจ้าวันนี้อีหละสุจ้า ไป
อืม
ไป
ไป
อย่าให้น้องด้วยอย่าให้น้องอย่าให้น้อง
ไปแล้วก็ย่ามันตุ้มน้ำคอกันนี่ ผู้นี้ว่าบ่บ่บ่ใส่ก็ยามันหนัก
ไป
นี่แหละมันหนัก
หัวน้องแช่ตัวเองมาแขนดิ
อืม
มันก็
ตุ่มปลาพิมพ์ผ่ามาแต่กี้พุ่นไม่พี่น้องเอ้ยตอนขาด
พอคนมาได้พอสิหา
โทรบอกพอเตียงเด้อ ให้ของผิงเนี่ยของผิงยังงามกว่า เนาะ
เอาพิงอ้อยค่ะ
เออของผิงยังงามได้ของผิงเป็นคำพลังบ่
ของของพิงน้อยของเอื้อจุยใน
นี่ผมมีเลยว่าบ่มีผมเลย
มีอยู่แต่ผมบางตะกี้มันหนาอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นอันเกล็ดหัวเพิ่นเด้มันพอออกน้ำแต่มันก็ผมเริ่มขึ้นมานะ
มาไวเนาะ
อยู่น้อง
ตุ่มโต
เออของนอกน้องพิง
เกี่ยงบ่ได้เด้นะ
พี่กินบ่มาดิ กินบ่หมานี่
มันได้ตามกล้องสบายเลย
นี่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  นี่ขึ้นนั่นได้ไป
มาบอกของน้องเจียมาขึ้นแล้ว
หยาดบ่ บิว เฮ้ก็ลูกนะ
สบายดีจินนี่ เออชิบขาดนะลูก
มือขาดนะฮะลูก
อ้าวโต
อย่า จะมาเช้าเลยบ่
อืมสิ้นไปเอาอยู่นาว อัน
น้องบิว
หมูเตงครับ
อ้าวน้องหน้าป้ายังไง
ปงปลาบ่
แกงชื่อมาเมื่อนั้นเลยชื่อมาบ้านนะซ้ายมือน้องบิวรีบไปปล่อยปลา
อืม
โดย อ่าเปิดสิขายได้เพิ่นออกมาได้ได้บัดนี้
ว้าได้เอาปืนมาแล้วบัดน่ะปืนมาแล้วบัดนี้
มึงเด้อมึงเด้อโตโตมึงเด้อ
นี่ไงสิ แน่ป้า ใครเอ้ยจูในลูกทิมนี่ทิมก่อนนี่ป้าไปก่อนป้าไปใครเอ้ยจูเอ้ยจูออกอะไรแน่ ไปใครใครเอ้ยลูกมันหักเลยใครลูก
ให้บอกให้บอกอวบนะ
คลิปก็พิมใครใคร
อืม
แล้วอึดเดี๋ยวเห็ด ชีเห็ดชิบลูกเห็ดชิบเห็ดชิบออก ปลาไหมปลาตรงนี้
อันนี้อัน
ไปยังไปเห็นยัง
อ้าวยุงกดต้นแท้กินเลือดไทยละป้าเนี่ย
อย่าแล้วปล่อยไป ไม่ใช่อ้วนใช่
มาว่าจีนั่นมา
ใครเครื่อง
โอ้มันขึ้นไปมาจะขึ้นไป
เอาอันนั่นดีอันทางนี้ค่ะ
ดีกับอ่า เอาเงินไปตลาดไปซื้อเครื่อง วีสิเปิดเทอมแหละเพิ่นสิเติมเตรียมเครื่องเขาโรงเรียน
เออ ไปนั้นเมื่อไปอัน ที่เครื่องไปได้แล้ว
แต่พิงพิงออกมานะพิงดึงเอาลูกอ่ะ
ไม่ปิดจะของ
เย็นเห็นได้วันนี้เด้อ
เอ้ยดูหน่อยเย็ด
เด้งนะตีบ
เออไปยิงไอชีไปลูกไป
ก็แม่นมาเบิดอีกเดือนนี้เดือนหน้าเนาะ
ได้แล้ว
แน่แต่อยู่
เรียนอ่านเด้อเด้อมันออกอะไรเด้อ แต่หนาเพิ่นเก่งไว้
เอาแต่หูหลังแล้วเนาะ
เฮ้ยถึงว่าอันถึงกล้องแม่นะอ่ะในโลกประตูนั่น อย่าขึ้นนะพ่อน้องขึ้นนะของแขกเลยฮะ ลงละลงลงลง เอ้ยอย่าน้องผิงมาแหละเออเน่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 
เพิ่นเอาให้ตะกี้นะ แล้วลงจากหันจันเพชรน้ำมูแน่
ยัง
ปองปลานะ มาบ่ได้ครบอันนี้ลงแต่งหันนะ
ชิมมาชิน
อืม
เนี่ยเครื่องดื่มอะไร
ไก่พอดีซ้ำกาซ้ำมันนั่นน่ะ ลายตัวอยู่น่ะไก่ผู้เดียวอันต้มจะพักกบพักกวนนั่น มันไข่สองตัวได้ยังไก่ผูตัวหนึงว่ะ มึงอีนางยังเรานั่นน่ะต้มไอ้พวกตัวคั่ว ใหญ่ยามเนาะใหญ่เติบ เป็นหม้อแว้งน่ะ
เนี่ยยังแซ่บมันนะ กินตับมันเนาะ
กูเอาตัวต้มมาสิแม่พิงอันนี้ ตัวใหญ่
มันเลยมันป้าตาเราเอามาให้ตัวนึงตัวนึงตัวแรกแต่ มาตัวหมอนะ
ผมนั่นน่ะซื้อน้ำเมสินวลกับมาพออีด้วยครบหรือเห็นกินเลย ซื้อเอา ยินข่าววังดำน่านตัวนึง ตอนนั้น อืม มา
เลี้ยงไว้ละลายพวกอยู่นะ เลี้ยงไก่ไข่เนาะมันสิค่ะ
หมดแล้ว เดี๋ยวนี้พักกันสิบปลาย
ป้าผ่านมือตอนไหน ก็เห็นนั่งกินข้าวไว้นั่งกินข้าว
ว่าต้องคิดไปตู้ไปตู้ไปพ่อในลูกเคยกับไห่เนี่ย
บอกเบิ่งฮะ
บอกไห่ยัง
เบิ่งเลยป้าลุง
อืม ลูกเคยเอาหน้าเอาเงินให้ซื้อยากินก็ไห่นี่
ดีใจแห้งแล้วเลยกินกาแฟ
อืมยันเวียนอยู่
เออ
ผมบ่เคยเห็นชีวิตนี่เนาะหันนี่เนาะ
ว้า
โอ้ น้องพิงได้ยังนะ
อ๋อโทรศัพท์
ฮะ โอ้มีตู้ขี้ไห่
ไปตู้กับไห้หม้อไปน้องเลย ไอ้กดดูเอาตัวนั้นพิงพิง
ไปบ่ไปบ่ไปไทยสิ
พิงอ่ะ อ่ะตัวนั้นไปกดไป
ย่าน
ไปไทยย่านกูมาชวนป้าแน่
ไป
ถ้าเตียงกับชวนคนมาถือแล้วมาถืออยู่ได้ชวนผู้ผู้ผู้นำผู้ไปแล้วกะ
หมอยังอะนะ
ปืนยิงหน้าไม่ใช่โดดนะ
กูลุยอยู่อะนะ
เอามาพี่
ย่านย่านยังย่านเพิ่นข่วงตีนมา
อย่าไปช่างไปหาแพทย์หาหมอ ไทยเอ้ยได้ดู
อันนี้หมักนี่บ่ได้
เก่งรักกันรักกัน เอ้ย
ปิดไว้ลูกหล่ะปิดไว้
ปิดประตูเลยลูกยันแขกเข้ามา
มันที่เราอะไรกินอีกนะ กินข้าวกับสองคำได้บิวนะ
แขก ค่อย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 ลูก
ใบบ่คือเอาหวานไผ่มาถิ่มเป็นห้าง หัวใหญ่ยาวถิ่ม
เนี่ยนะลูก
เอามีดน้อยซักใส่
อืม
นี่ด้วยนี่ด้วย
น้องหมอตัวนี้ลูกเอาไปไว้นอกก็ดูละไว้คือสอบคือเก่าแล้วไว้เหยียบเหยียบน้ำปีหน้า
อันกับนั้นบ่พ่อลงมีว่าว่ากับกาแฟกาแฟบ่
เนี่ยพอมาแล้วบิว
ได้กาแฟ
บ่อันน่ะ
มันเป็นกาแฟ
เอาอันมีหยัง
พอคิวเลย
มีหยัง เพิ่นบอกกินนี่น่ะเพิ่น
ไปสีม่วงนี่
อืม
อันของไปตู้ไปตู้เตี้ยกินนะเด้
อืม อันเหยอันกู้เพลงก็
โอเค
อืม
แม่นอนได้บ้านนี้
นอนน่ะนอนได้บ่
เอาไปบ้านบ่ไหมบ้านได้บ่
บ่ขันยันมันเจ็บ
อืม
ค่อยไปตัวนะ ว้าบุญบุญมาแต่เฮือนบุญได้น่ะ
แม่นบ่
แม่นได้น่ะ
หลุดมาแต่เกิน
มึงมาเตือน
น้ำหนังเตียงค่ะหมุดเลย
มันครบหลานได้ใช่เจนี่
บ่ตัวเดียวนะ
พอมาคือมาปลาพอนะ
มาปะพอ
พ่อป้าลูกโดนเนี่ย
บอกไปเอาลูกไปแล้วไปทิ้งลูกอยู่เพื่อนป้าพิง
เตียงนะเตียงนะเตียง
บ่เพิ่นบ่ไปนำได้เห็นได้ชิดได้กะเอาโทรศัพท์แล้วก็นอน
เจะไปหานั่นบ่ไปหาน้องบัวบ่
เอาเงินมาให้เลย
อ่าคือว่าเรามาบ้านแล้วเนาะ
มาแล้วถาม ผู้นี้ผู้นี้สิขับรถไปผู้นี้คบพ่อเพิ่น
อืม
มาเฮือนนะบ่มาแล้วเพิ่นน่ะ เดี๋ยวฮุบแห้งแล้วบัดอาบน้ำจุคือแรงแท้เจ้าฮุบจักบ่
ทูแล้ว
นอนนอนเอาของมานอนไว้บ่อุ้ม
ก้อนหินทูแล้ว
เบิ่งมาข้อให้กู
นี่เบิ่งไหม
บ่ข้อหวานจะได้บอกข้อสมนะ
ใช่ละชื่อสองถุงนะจังหวะมันยังไม่ได้กิน บอกไอ้ชิงก็บอกว่าเบิดเหรอ ยังเหลือถุงหนึ่ง ถุงหาพัน เป็นว่าไปกิน
เอออันนั้นคือว่านั่นถูก
ชิปแต่มันร้ายกว่านี้
อืม
เนาะ
อันนี้เบิดเท่านี้บ่ใช่
ชิปละหา ฮะ
หาพัน
หาพันจะละ มีสองถุงได้
เฮ้นะนางเอ้ย
ได้นะได้นะ บ่นอนเด้อเว้นเด้อบ่นอนเว้นเด้อ
เอา
บ่นอนเป็นก็ได้เนาะ
นอนกลางคืน
อืมหวาน
ให้อ้อยมาอีกก็ได้
หืม
ให้เขาเอามาอีกจะดอกบ่มีนั่นก็
ไปซื้อจีรอยไปจีรอย จีรอย
ฮะ
อืม บ่นอนลูก
เจ้าว่าสิซื้อที่ลอยไผนะเจ้าว่า
ช่วงอยู่กรุงเทพแล้วแต่ว่าชื่นใจว่าจะได้กิโลดิบเมื่อ
เอ้ย ก็ไม่ไม่ไม่ไปกับลูก
นั่น
ก็ไม่
หิวบ่
กิโลเป็นนะนะ
ไม่น้องกะ
พอตัวว่าไม่เคยแบบนี้ กิโล
No no
เนี่ยลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมอืมอืม กิโลไปป้าเล่นคืนหนึ่งสองคืนน่ะมันเห็นบ่น่ะ
กัดก้นกันตายเนาะ
มันก็บ่เป็นเอา
กับมันยันก้นกัน
บ่แซ่บเพิ่นว่าป้าแฮมคืนคำว่าหามาแล้วเขาใส่ในตู้น่ะแซ่บ
อืม
ใส่ย่อก็ว่าเศร้านี่
ถึงนอนลูก
น้องเด้อลูกเด้อ
ใส่บัดเขาอยากเขา
ไอ้เคยเอาตัวเป็นไปเอาบ่เคย
ไปออกไปไว้นอกลูกไปออกไปไว้นอก
อืม
เอาไปเห็นบ่อันเคยเคยเห็นคนเอาไปแล้วมันกัดแงงเอา
ลูกไป
อืม
ไล่เอา
เสื้อผ้ากับแพงขึ้นจำหน้ามันเป็น
อืม
อืมเดี๋ยวนี้เขาเขาบ่ให้เอาไปเดี๋ยวนี้นะ
อัดประตูในลูก
เขาห้ามอยู่แล้ว
อืม
รีวิวเบิ่งแน่นี่นะเบิ่งดูนี่
ไม่สิเอาตัวเป็นไป
ตู้กินข้าวยังไง
กินกับเพิ่นปิ้งชิ้นสองคำผม
มันนั่งบ่โซฟานางเบิ่งได้บ่ นางเบิ่งได้บ่ของไปพิงนุ่มโพดอยู่บ่
คน
บ่นุ่มบ่
มันสิชมอันนั่นบ่แม่ยังเพิ่นห้องหยัง
ของใครเอ่ย
ของมีตู้เฮ้ย
เอ้า
อาอยู่นี่บ่จ้ะอ่ะมีตู้รับสายก่อนเถอะเนาะ
ยืนเฉยด้วยอยู่นี่
อ่าตะ
อยู่เฮือนวิว
สามีเราโทรมานำแล้วบัดนี้
มาพี่อีกแล้วบัดนี้
น่าพี่เลยดิ
โอ้ยเงียบก้อนเลย
ไปสิพากันไปทางไหนหน้าบ่
บ่
ประตูอยู่เรือนประตูก็มาป่ะจ๊ะ
บ่
ที่รับสิ้นมาสิ้นหายสิ้นเอาไปหายสิ้นก็รถพอดีเลยได้ไป
ไปไปเพื่อนบ่
ให้น้องใช้ได้ลูก
บ่ให้ผู้นี้เล่นซื่อๆ
ผู้วิวอันบ่เอากระยานางเลยเพิ่นน่ะบอกอันทินน่ะ
บ่ใช่กะยะแต่ว่า
บ่ใช่กระยาเพิ่นน่ะมันหนัก
บ่ให้ผู้นี้เล่น
อืม
เอ้ยแขนก็ยังหนักอยู่เพิ่นว่า
<laughs> โอเครถพอได้ลูกละ อันในประตูนุ
ให้แต่หากะมาที่นี่มาแต่เฮือนผู้ พอเพิ่นลง
มันพอเจ้าคำยังยังไม่ออกไปอยู่
ถ่ายคลิป เฮือนสะบัวเพิ่นผู้
เนี่ยไปได้เนาะ
มาแต่ป่าไปฮอดซิโน่แล้วกลับมา
บัวใต้ไปแล้ว
สองสามคลิปดิ
เออ
ไปง่ายมาง่าย
เดี๋ยวยังไม่นำไปด้วยน้ำหมูล่ะไปไปไว้มาไว้ใช่แหละ
แก่มาแล้ว
หนึ่ง
เอาไว้
โอ้ยไม่ไม่ก็ บ่เป็นแพ้สิลูก
สอง ไปสิไปนี่
เบิ่งว่านั่นน่ะ
พ้าสิลูก
ลูกหลานอยู่นอกพู้
สาม
บดสอง
สี
เอาไปเบิดเล่ย
ถีบลงเด้อเด้อเปิดคอยวางเด้อ
ห้า
มันเย็นนะก่อนป้าจะกินลูก
สรุปสรุปเลยให้ถีบหรือให้วางเลยวะ
อืม ทางถิ่นทางว่าง
ชนปะชนนี่โล่งโล่งเลยชนนี่คักขนาด
ปวดนมก็อยากคาบติ
ชนนี่โล่งเลยคักขนาด
ปวดบ่ปวดนมก็อยาก
ฟังนั่นก็โล่งเลยฟัง <laughs> คักคักสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม ผู้เครื่องยังกองอยู่หน้าบ้านผู้เนาะโอ
ปวดนมก็แห้ง
โอ้
้
ยังอ่ะ
เพิ่นอาตุ
อยากให้รุ่นอยู่ตอนนี้
ป้าดู
เนาะไผเด้เป็นคนผู้โชคดี
รุ่นว่าเป็นไผที่โคโชคดีบืนบืน
เออ
เดี๋ยวจะออกให้ไปเบิ่งเนาะเพื่อนพี่น้อง
ที่แน่ๆที่แน่ๆบ่แม่นของข่อยดอก
ว่าของเจ้าบ่แม่นบ่
ที่แน่เลยของเจ้า เดี๋ยวเจ้าคิดว่าอีกจะไปแจกใครอีก
เรา แจกเงินข่อย
ผู้ที่โชคดีเป็นไผเด้ผู้พี่น้องทีมงานใส่บุญเนาะเออมาดุนมาส้มน้ำกันเด้อมื้ออื่น พอเตียงสิไปปากเซ่เนาะไปทางใต้แจกเกลือ ให้น้องให้ไอ้เอ้ยบิวครับเด้อเด้อ เอ้ยบิวครับเด้อ
เอาไม่มาใบบิว
ไปใช้ ชิ้นไปเลย
ไปเอานั่นนะ
ไปยัง
เอานั่นนะถอนตัด
อืม
ผมกล้าเอา
ไปแต่ไม่ตู้จะไปเวียกต่อเลยสบายดีเด้อไม่ตู้เด้อ
สบายดี
<laughs> ไปตัดภาพมาพี่แก
เสียครีม ครีมอาบน้ำก่อน
สาวทองมันสาวอ้วนไม่อ้วนก็หาเลาะแล้วบาด
เอาแล้วเนาะเขาบ่อยู่
ไป
เอาครีมอาบน้ำก่อนครีมอาบน้ำได้
จิเมื่อเลย
บ่เมื่อแล้ว
คือเลาะว่าได้จ้ะ
เอาบ่เมื่อก็เอาบ่ได้บ่
เห็นว่า นี่มารอให้เมื่อชักแล้วเนาะ
จูนิดขายกว่าเท่าไหร่
สาวสาวสาวเท่าไหร่ สาวห้าบ่
แม่นใช่บ่
อืม
ซื้อเงินแต่ถ้ามัน หาสิบปลาย
หืม
ก็ซื้อนะ
ห้าสิบปลาย
เอาก็ตอนมาสี่สิบหกพัน กันเอาใบเซนให้
อืมน่ะ
จากแล้วกันกับบุ้งคือกัน
เจ็ดแพ็คหนึ่งเจ็ดสิบหามันก็สะ
กัน เอาใบแซน
ผมหมดเลย
ทอนมาสี่สิบหกพัน
ยาอันผู้เป็ดนี่นั่นซะแปด ไปไปจะเบิดเลย ไปเบิดเลยผู้
เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
จะมาอ้างปลาลุงก่อนมันนี้เนาะได้ขายเครื่องดีมันนี้ขายเครื่องคัก ในมีคนใจดีมาเหมาในห้างต้นวางบ่ได้แม่พี่น้องผู้
มาม่า
มาม่าสามสิบแก๊สขนมสามสิบกล่อง
มาม่าอัน
ข้าวอีกร้อยกว่าถุง
อันนี้มาม่า
นี่เนาะสิมารีวิวเบิ่งเด้อใครสนใจอยากซื้อซอยอุดหนุนเนาะพี่น้องอีโซนนี่กับซื้อน้ำเป็นพวกน้ำพวกหยังก็ต้น วางเลยพี่น้องต้นบดเลยเนาะให้ทางเสาเงินเออดีเพิ่น จัดแจงใหม่และปัดใหม่เนาะเติมเครื่องเขาใหม่มานี่ท่านได้ซื้อมา แต่ก็มีทั้งพี่ใจดีคือเก่าเนาะทั้งพี่ศรีวันทั้งมาทั้งป้าพิงพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่มาอุดหนุนทั้งห้านเฮา ตลอดเลยเนาะคือใครอยากสนใจซื้อเครื่องซื้อของไปแจกหรือว่า เอาไปให้ผู้นั้นผู้นี้ก็บอกไว้เด้อเนาะทางห้านเฮาก็มี เป็นพวกกระพงกาแฟก็มีนี่เนาะ นี่ก็เป็นกาแฟพี่ตอม สองแสนเก้าพันกีบ อ้าผู้ได้ให้เช้าเพิ่นมาแปลงตู้เย็นเมื่อเช้านี่ตู้เย็นมันบ่เย็นเนาะเพิ่นมาแปลงเพิ่นมาปัดไอ้ขี้พงขี้ฝุ่นอันจากตู้ออกนะปิวเต็มหมด เป็นคอลลาเจนกาแฟ นี่ก็เป็นโซน ของเด็กน้อยเนาะ ก็เป็นโซนกาแฟดีทงดีท็อก หลาย พอมีอยู่เนาะ เดี๋ยวชิมาเบิกโซนนี่ เป็นข้าวเด็กน้อยนมเด็กน้อยพี่น้องเป็นปลากระป๋องเนาะเป็นข้าวต้มขนมกับมีหลายแบบหลายอย่าง มีข้าวมีน้ำมีโคงมีไข่มีนมเนาะ ที่เขา เอ่ยมาไล่ตัวไหนเอ่ยมาไล่กะมีตามภาพนี่เลยพี่น้องเนาะข้าวต้มขนมนี่แหละ นี่เบิ่ง เช้านี่กะทั้งพี่ศรีริวัลเพิ่นได้ซื้อเครื่องซอยทั้งห้านเฮาเนาะทั้งหม้อไม้ทั้งป้าน้ำพิงเพิ่นมาซื้อซอยพี่น้องเอ้ย แล้วขายเครื่องใจแบบดีใจแห้งพี่น้องเนาะได้ขายแบบนี้เพราะว่าห้างเฮาก็บ่ได้ขายมาแต่โดนแล้วแบบแบบนี้เนาะที่จัดเป็นชุดเป็น อ่าซื้อเหมาพี่น้องเนาะ คือแบบว่าโอ้น้องบิวตี้ขับรถพุ่น เหมาหลายแบบหลายชุดเนาะพี่น้องเอ้ยตะกี้ก็ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็สิได้ซื้อซอยหลายอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันทางผู้ใหญ่อย่างเพิ่นก็เงียบแล้วบ่มีแล้วเนาะหาย แต่ก่อนมาทางบ่เตียงบ่หรือว่ามีทางทีมงานใจบุญหั้นแหละเนาะเพิ่นได้มาซื้อซอยซื้อหยังผู้เล็กผู้น้อยแต่ก็เดี๋ยวนี้หันบ่มีเลยเดี๋ยวนี้เนาะก็เลยดีใจหมู่เช้านี่ดีใจอย่างแฮง ครีมหน้าขาวนี่กันเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณทั้งพี่ศิริวัลหลายๆเด้อเนาะที่เพิ่นได้มาอุดหนุนทางห้านเฮาคือเก่า ต้องขอบบุญขอบคุณอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยต่อไปเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ให้ดังใจปรารถนาทั้งพี่เพิ่นเด้อเนาะ โอเคฉันเนาะพี่น้องคลิปนี้กะ สิขอจบไปก่อนเด้อเนาะพอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนที่เข้ามาเบิ่งติดตามรับชม คลิปสาวใบเฟิร์นที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุขคน